เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนใช้ Stream Deck Mark II กับโปรแกรม Lightroom ช่างภาพอย่างเราเราต้องชอบแน่นอน Shift ให้สีเพี้ยนๆก่อน กด Auto White Balance ปั๊บ เป็นไงครับน้อนๆ ปุ่มเดียว ปุ่มเดียวเอาอยู่ สวัสดีครับน้อนๆโห เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ใช้ตัว Stream Deck Mark II กับโปรแกรม Lightroom นะครับ เพราะว่าช่างภาพบางคนเขาต้องการความรวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายนะครับ ยิ่งตอนนี้นะครับ Lightroom อัปเดตใหม่ ซึ่งผมโคตรไม่ชอบเลยครับ มันกดหลายขั้นตอนมากแล้วมันต้องแบบ add layer โอ้เราก็เลยต้องใช้ตัว Stream Deck Mark II มาช่วยนะครับ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆ แล้วอ่ะ Stream Deck Mark II มันใช้กับหลายๆ โปรแกรมได้อีกมากมายครับ ที่โปรแกรมนั้นๆเขามีตัวคีย์ลัดนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับว่าเขา setting กันยังไงครับ เอาละครับก่อนอื่นเลย เราก็ต้องมาทำตัวไอคอนเพื่อกดเข้าโปรแกรมเท่ๆก่อนนะครับน้อนๆ LR Lightroom ครับ แล้วก็มาเลือกโปรแกรมได้เลยแอปพลิเคชันครับ มาที่นี่ Lightroom นี่แล้วเราก็กดได้เลยครับน้อนๆ ตึ้ม แน่เป็นไง วิธีการก็ง่ายมากนะครับเพื่อนๆ ก็แค่เอาตัว Open ลงมาตรงนี้ครับ Open ก็คือเข้าในตรง System นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อได้เลยเป็น Lightroom LR อะไรอย่างนี้ปึ๊บ แล้วเราก็มาเลือกอย่างที่ผมทำเมื่อกี้นะ นี่แล้วกด เดี๋ยวผมจะสร้างโฟลเดอร์ไว้ เพราะว่าผมจะใช้คีย์ลัดก็ key พอเข้ามานะครับ กดที่ตรง key ใช่ไหม แล้วเราก็เอาตัว hotkey นะครับใน System เนี่ยเข้ามาลากเข้ามาเลย พอเราลากมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆ เราก็มาดูว่าอะไรที่เราแบบว่า เอ้ย มันต้องใช้แบบอะไรแบบเยอะๆ กดเยอะๆ ซึ่งแบบเราไม่ชอบถูกไหม อย่างผมจะยกตัวอย่างนะครับ ที่ผมแบบใช้บ่อยที่สุด เพราะบางทีโอ้กดไฟล์ RAW มาไม่ดูค่า white balance เลย กด auto มามั่วเลยครับ อ่ะ ที่ผมชอบมากๆนะครับ คีย์ลัดที่ผมใช้บ่อยก็คือ Command Shift U ก็คือ Auto White Balance นะครับ พอเราลากตัว Hotkey ลงมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็เข้ามาตรงนี้ แล้วก็กดเลยครับ Command Shift U เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ Auto White Balance เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนไอคอนกันทีหลังนะพอเสร็จแล้วเราเข้ามาโปรแกรมไหนลอง Shift ให้สีเพี้ยนๆก่อน กด Auto White Balance ปั๊บ เป็นไงครับน้อนๆ ปุ่มเดียว ปุ่มเดียวเอาอยู่ แล้วที่ผมไม่ชอบที่มันปรับใหม่นะครับ นี่เวลาเราจะมาใช้ brush นี่เห็นไหม brush หรือว่าตัว gradient ไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมหรือวงกลมนะครับ เราก็ต้องมากดตรงนี้แล้วเราก็มาบวก layer อีก เราก็จำคีย์ลัดมา แล้วเราก็เอาตัวคีย์ลัดเข้ามาอยู่ใน Stream Deck นะครับ brush ที่มันเป็นวงกลมนะครับ เราก็จำคีย์ลัดมันมาครับ Shift บวก M แล้วก็มาเข้ามา Stream Deck แล้วก็ลาก hotkey ใส่ไป GD ไปก่อน เพราะว่าผมจำได้ สมมุตินะครับ สมมุติเราจะใช้ นี่ แล้วเราก็กดใช่ไหมพอกดเสร็จปุ๊บเราก็ลากได้เลยแล้วก็เนี่ยครับมันจะสะดวกสบายมากๆ เพื่อนๆก็สามารถมาดูได้เลยครับว่าเราจะใช้ฟังก์ชันไหนอะไรเงี้ยเพื่อนๆสามารถมาดูคีย์ลัดตรงนี้ได้เลยครับนี่เราเลื่อนดูคีย์ลัดได้เลย มาดูว่าเราจะใช้ตัวไหน ส่วนถ้าเพื่อนไม่รู้ว่าคีย์ลัดไอ้นั้นมันกดยังไงครับ เข้ามาตรงนี้ครับ Help แล้วก็ Develop Module Shortcut นะครับ แล้วเขาก็จะมีบอกเลยเยอะแยะมากมายว่าเนี่ยบางอันมันกด 3 อันเลยอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถกดเข้ามาดูได้ แล้วเราก็เอาตัวคีย์ลัดตรงนี้ครับมาใส่ที่ Stream Deck ได้เลย เสร็จเรียบร้อยเราก็กดได้ใช้แค่ปุ่มเดียวแล้วก็เดี๋ยวต่อมานะครับผมจะมาสอนเพื่อนเปลี่ยนตัวนี่ครับไอคอน แล้วแต่เลยนะครับว่าเพื่อนๆแบบว่าเห็นไอคอนนี้แล้วเราจำได้ เราสามารถไปโหลดไฟล์ PNG แล้วก็ใส่เข้ามานี้ได้นะครับ หรือว่าเราจะเอาตัวของที่ Stream Deck เขามีมาให้ก็คือกดที่ตรงนี้นะครับ คลิกขวาตรงนี้แล้วก็ Open Stream Deck Icon Library นะครับ กดเข้ามาแล้วก็รอสักครู่นะครับ Guardian มันเป็นแบบกลมๆใช่ไหมนี่ไอคอนนี้เลยกดเข้าไปโดเรียบร้อยครับน้อนๆ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนกับการที่เราเอาคีย์ลัดเข้ามาใส่ใน Stream Deck Mark II นะครับ มันก็จะเป็นการที่ทำให้เรานะครับทำงานสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ บางทีเราก็ไม่อยากกด 3 ตัวใช่ไหมครับ เราก็โยนเข้ามาใส่ใน Stream Deck ครับ แล้วก็กดแค่อันเดียวเลยตึ้งนี่งานของเราก็จะไวขึ้นครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจ Elgato Stream Deck Mark II นะครับ ในราคา 5,490 บาทนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line แอดของร้านเราได้เลยนะครับเทพแกดเจ็ตของเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับปีเตอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ